แสงแดดยามเช้าทอดส่องลงมายังหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบในหุบเขาที่ซึ่งชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและไร้ซึ่งเรื่องราวร้ายกาจมานานนับทศวรรษผู้คนยิ้มแย้มทักทายกันกลิ่นหอมของข้าวสวยหุงใหม่ลอยโอนไปทั่วจากครัวเรือนที่เปิดโล่งไม่ต่างจากเช้าวันอื่นๆที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าและเป็นสุขจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งความสงบนั้นก็ถูกฉีกกระชากเป็นเสียงเสียงด้วยเสียงกรีดร้องอันหวาดผวาของเด็กชายตัวเล็กๆสองสามคนที่กำลังวิ่งเล่นซุกซนแถวบ่อน้ำเก่าแก่กลางหมู่บ้านพวกเขาสังเกตเห็นกองดินที่ดูแปลกตาไม่เหมือนเคย ราวกับว่ามีใครบางคนเพิ่งจะขุดและกลบอะไรบางอย่างไปไม่นานความอยากรู้อยากอยากเห็นตามประสาเด็กนำพาพวกเขาให้ใช้ไม้เขี่ยคุ้ยจนกระทั่งปลายไม้กระทบเข้ากับสิ่งที่แข็งกระด้างและเย็นเฉียบใต้ผืนดินไม่ใช่แค่ก้อนหินแต่เป็นบางสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายมือมนุษย์ซีดเผือดและไร้ชีวิตเสียงกรีดร้องหวาดผวาของเด็กๆดึงดูดชาวบ้านให้กรูกันเข้ามาความหวาดกลัวเย็นเยือกแพร่กระจายราวกับไฟป่าเมื่อพลั่วที่ชาวบ้านนำมาช่วยขุดลึกลงไปในดิน และวินาทีที่ดินถูกขุดขึ้นมาเผยให้เห็นร่างไร้วิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฝังอำพรางไว้อย่างโหดเหี้ยมใจกลางชุมชนที่พวกเขาเรียกมันว่าบ้านหญิงสาวที่พวกเขาต่างรู้จักดีนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ผืนดินแห่งความลับอันดำมืดใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวในชั่วลมหายใจสุดท้ายแต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือฆาตกรยังคงลอยนวลอาจเป็นใครก็ได้ในหมู่พวกเขาคนที่ยิ้มแย้มทักทายกันทุกวันคนที่ไม่มีใครเคยคิดสงสัยแม้แต่น้อยคนที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยสายตาเย็นชาอย่างไร้ความรู้สึกและอาจกำลังเฝ้ารอโอกาสที่จะก่อกรรมทำเข็ญอีกครั้งในค่ำคืนที่ความมืดมิดมาเยือน เสียงไซเรนจากรถตำรวจและรถพยาบาลฉีกกระชากความเงียบสงบยามบ่ายของหมู่บ้านจนไม่เหลือชิ้นดีแสงไฟวับวาบสีน้ำเงินแดงสะท้อนบนใบหน้าซีดเผือดของชาวบ้านที่ยืนออเต็มไปหมดบางคนใช้มือปิดปากแน่นด้วยความตกใจกลัวบางคนพึมพำบทสวดอ้อนวอนอย่างเลื่อนลอยบรรยากาศอบอวลไปด้วยความตื่นตระหนกและความสับสนเจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่รอบบ่อน้ำเก่าแก่ด้วยเชือกสีเหลืองสดใสแต่มันก็ไม่อาจกั้นสายตาอันแหลมคมและความหวาดระแวงที่ชาวบ้านต่างส่งให้แก่กันและกันได้ร่างไร้วิญญาณของพิมพ์หนึ่งในหญิงสาวที่อัธยาศัยดีและเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านถูกนำขึ้นมาอย่างทุลักทุเลจากหลุมดินนั้นใบหน้าของเธอมีรอยช้ำดวงตาเบิกโพลงค้างราวกับยังคงมีเรื่องราวที่อยากบอกเล่าแต่ริมฝีปากกลับปิดสนิทเป็นนิรันดร์เสียงสะอื้นไห้ของแม่พิมพ์ดังระงมไปทั่วบริเวณราวกับฉีกถึงหัวใจของผู้ฟังทุกคนให้แตกสลายเธอไม่อาจเชื่อได้ว่าลูกสาวของตนที่เพิ่งเดินกลับจากตลาดเมื่อไม่กี่วันก่อนจะต้องมาจบชีวิตลงอย่างอนาถเช่นนี้และที่สำคัญกว่านั้นคือถูกฝังอยู่ในผืนดินที่อยู่ห่างจากบ้านเพียงไม่กี่ก้าว ผู้ใหญ่บ้านที่ปกติสุขุมและใจเย็นดูท่าทางจะรับมือกับสถานการณ์นี้ไม่ไหวใบหน้าของเขาซีดเผือดไม่ต่างจากศพของพิมพ์ใครกันใครมันทำได้ลงคอเสียงของเขาแหบพร่าคล้ายคนกระซิบตำรวจเริ่มทำการสอบปากคำชาวบ้านทีละคน คำถามวงเวียนอยู่กับพิมพ์กิจวัตรประจำวันของเธอความสัมพันธ์ของเธอกับคนในหมู่บ้านใครมีเรื่องบาดหมางกับเธอหรือใครที่เธอเคยบ่นถึงทุกสายตาเริ่มจับจ้องไปที่คนรอบข้างจากความผูกพันที่เคยมีกลับกลายเป็นกำแพงแห่งความสงสัยที่สูงขึ้นเรื่อยๆชายชราที่เคยนั่งจิบกาแฟกับพิมพ์ทุกเช้าหญิงสาวเพื่อนสนิทที่เคยหัวเราะด้วยกันหรือแม้แต่เด็กหนุ่มข้างบ้านที่แอบ
ชอบพิมพ์มานาน
ต่างก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในใจของชาวบ้านคนอื่นๆ ความหวาดกลัวไม่ใช่เพียงแค่การที่ฆาตกรยังลอยนวลแต่เป็นความหวาดกลัวที่ว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณคนที่คุณเคยยิ้มให้ทุกวันอาจเป็นคนที่กระทำความผิดอันน่าสะพรึงกลัวนี้ความจริงที่ว่าฆาตกรคือบุคคลที่ไม่มีใครสงสัยมันกัดกินจิตใจของทุกคนในหมู่บ้านอย่างช้าๆทำให้แต่ละคืนที่ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาหมู่บ้านที่เคยหลับไหลอย่างสงบสุขก็เต็มไปด้วยความหวาดผวาเสียงลมพัดใบไม้ปลิวไหวเสียงหมาหอนยามค่ำคืนหรือแม้แต่เงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวในความมืดก็สามารถจุดประกายความหวาดระแวงให้ลุกโชนขึ้นมาได้ราวกับกองไฟ ชาวบ้านเริ่มปิดประตูหน้าต่างแน่นหนาขึ้นไม่กล้าเดินออกจากบ้านหลังตะวันตกดินอีกต่อไปไม่มีใครรู้ว่าคนที่คุณกำลังมองอยู่ตอนนี้กำลังซ่อนความลับอันดำมืดอะไรไว้ภายใต้รอยยิ้มและเมื่อไหร่ที่มันจะถูกเปิดเผยออกมาในค่ำคืนอันเงียบ งัน วันเวลาผ่านไปแต่บาดแผลแห่งความหวาดกลัวกลับยิ่งฝังลึกในใจของชาวบ้านหมู่บ้านนี้ไม่เหมือนวันวานที่เคยมีเสียงหัวเราะและบทสนทนาอบอุ่นจากบ้านสู่บ้านบัดนี้ผนังบ้านแต่ละหลังดูเหมือนจะสูงและหนาขึ้นประตูหน้าต่างถูกปิดแน่นหนากว่าปกติเสียงล็อกกลอนดังขึ้นเมื่อตะวันคล้อยต่ำและมักจะเงียบงันจนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่มาเยือนร้านค้าในหมู่บ้านที่เคยคึกคักก็ซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัดผู้คนมาซื้อของด้วยสีหน้าเร่งรีบไม่มีการแวะทักทายหรือแลกเปลี่ยนข่าวสารเล็กๆน้อยๆเหมือนเมื่อก่อน ทุกสายตาที่มองมาล้วนมีความระแวงแฝงอยู่พิมพ์ผู้หญิงที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขาบัดนี้ได้กลายเป็นเงาหลอนที่คอยตามหลอกหลอนทุกย่างก้าวตำรวจยังคงทำงานอย่างหนักในหมู่บ้านนี้แต่ดูเหมือนว่าทุกเส้นทางจะนำไปสู่ความว่างเปล่าหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุน้อยนิดจนแทบไม่มีอะไรให้เชื่อมโยงได้เลยและยิ่งนานวันเข้าความคลุมเครือก็ยิ่งสร้างความอึดอัดให้กับทุกฝ่ายผู้กองสมศักดิ์นายตำรวจหนุ่มไฟแรงที่ถูกส่งมาจากเมืองใหญ่เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลเขาได้สอบปากคำชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านแล้วหลายครั้งด้วยซ้ำไปทุกคนมีเรื่องราวของตัวเองทุกคนมีข้อแก้ตัวทุกคนมีเหตุผลที่จะไม่ได้อยู่ณจุดเกิดเหตุในเวลาที่คาดว่าจะเกิดเหตุแต่ก็ไม่มีใครมีพยานหลักฐานหนักแน่นพอที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์สิ่งที่ผู้กองสมศักดิ์ได้รับกลับมามากที่สุดคือความสงสัยที่ชาวบ้านต่างมีต่อกันและกันซึ่งไม่ได้ช่วยให้คดีคืบหน้าแม้แต่น้อย ทุกคนดูเป็นคนดีจนกว่าจะไม่ใช่ผู้กองสมศักดิ์รำพึงกับตัวเองขณะที่นั่งจิบกาแฟขมๆในห้องทำงานชั่วคราวที่โรงเรียนเก่าของหมู่บ้านเขากวาดสายตาไปบนกระดานที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายของชาวบ้านที่เรียงรายอยู่ราวกับใบหน้าของบุคคลสำคัญแต่มันกลับเป็นใบหน้าของผู้ต้องสงสัยที่อาจซ่อนความชั่วร้ายไว้ภายใต้รอยยิ้มที่เคยเป็นมิตรในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวลือแปลกๆเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านบางคนเล่าว่าเห็นพิมมายืนอยู่ข้างบ่อน้ำตอนกลางคืนบางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบจากหลุมศพของเธอและที่น่าขนลุกที่สุดคือมีชาวบ้านบางคนเริ่มฝันเห็นพิมพ์ฝันที่เธอยังคงมีชีวิตอยู่และกำลังมองมายังพวกเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถามคำถามที่ว่าใครกันแน่ที่ทำฉัน คืนหนึ่งหลังจากการสอบปากคำที่ยาวนานและไร้ซึ่งผลลัพธ์ผู้กองสมศักดิ์ตัดสินใจเดินกลับที่พักผ่านถนนหลักของหมู่บ้านเขาสังเกตเห็นว่าบ้านเกือบทุกหลังปิดไฟมืดสนิทมีเพียงแสงสลัวๆจากดวงจันทร์ที่ทอดลงมาเป็นทางยาวสร้างเงาตะคุ่มที่ดูน่ากลัวเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้งๆราวกับเสียงถอนหายใจของหมู่บ้านที่เจ็บปวดทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟดวงเล็กๆส่องมาจากหน้าต่างบานหนึ่งของบ้านเก่าแก่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเป็นบ้านของยายมาที่ปกติแล้วจะเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำผู้กองสมศักดิ์หยุดชะงัก ชายชราที่อยู่บ้านตรงข้ามกับยายมามักจะเล่าให้ฟังว่ายายมาเป็นคนขี้กลัวความมืดและไม่ค่อยชอบเปิดไฟทิ้งไว้เหตุใดคืนนี้ไฟถึงยังเปิดอยู่และเมื่อเขาเพ่งมองเข้าไปใกล้ๆเขาก็เห็นเงาร่างเลือนรางกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในบ้านนั้นเงามืดที่ดูผิดแปลกไปจากรูปร่างเล็กๆของยายมาผู้กองสมศักดิ์ตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ขึ้นช้าๆโดยไม่ส่งเสียง ผู้กองสมศักดิ์ก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เสียงรองเท้ากระทบพื้นดินแห้งๆราวกับจะก้องไปทั่วความเงียบยามวิกาลที่ปกคลุมหมู่บ้านหัวใจของเขาเต้นรัวขึ้นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นความตื่นเต้นของนายตำรวจที่กำลังสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติกลิ่นดินชื้นๆลอยมาปะทะจมูกผสมกับกลิ่นควันไม้จางๆจากเตาไฟที่น่าจะเพิ่งดับไป เมื่อมาถึงรั้วไม้เก่าๆของบ้านยายมาผู้กองสมศักดิ์ย่อตัวลงหลบอยู่หลังพุ่มไม้ใหญ่ที่บังสายตาจากหน้าต่างบานนั้นเขาชะเง้อคอเล็กน้อยมองลอดผ่านบานหน้าต่างไม้ที่เปิดแง้มอยู่เล็กน้อยแสงไฟจากตะเกียงน้ำมันภายในส่องสว่างสลัวๆเผยให้เห็นข้าวของเครื่องใช้เก่าๆภายในบ้านที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบแต่สิ่งที่ทำให้เขาถึงกับต้องกลั้นหายใจคือเงาร่างที่เขามองเห็นมันไม่ใช่เงาเล็กๆของยายมาอย่างที่เขาคาดเดาไว้แต่เป็นเงาของชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่คนหนึ่งกำลังนั่งหันหลังให้หน้าต่างก้มหน้าก้มตาอยู่กับอะไรบางอย่างบนพื้นผิวหนังของเขาเหมือนจะสะท้อนแสงไฟที่ริบหรี่ออกมาเป็นประกายคล้ายโลหะผู้กองสมศักดิ์ขมวดคิ้วแน่นชายคนนี้ไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่เขารู้จักอย่างแน่นอนหรือไม่ก็เป็นคนที่เขาไม่เคยคิดจะสงสัย
มาก่อน
ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากภายในบ้านเป็นเสียงเหมือนมีดที่กำลังถูกลับกับหินลับมีดเสียงโลหะเสียดสีกันอย่างคมกริบและเย็นเยือกทำให้ขนแขนของผู้กองสมศักดิ์ลุกชันมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งร้ายและน่าสะพรึงกลัวชายร่างใหญ่คนนั้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแสงไฟจากตะเกียงส่องกระทบใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาเผยให้เห็นแววตาที่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่และมุ่งมั่นราวกับกำลังเตรียมตัวสำหรับภารกิจสำคัญบางอย่าง ผู้กองสมศักดิ์เพ่งมองไปที่มือของชายคนนั้นที่กำลังถือมีดเล่มใหญ่อย่างเชื่องช้าคมมีดสะท้อนแสงไฟวูบวาบเมื่อเขามองไปที่พื้นเบื้องหน้าชายคนนั้นเขาก็เห็นกองผ้าสีเข้มขนาดใหญ่กองอยู่และเมื่อชายคนนั้นขยับตัวเล็กน้อยเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างโผล่พ้นกองผ้าออกมามันเป็นผมยาวสลวยสีดำขลับที่คุ้นตาคุ้นตาจนทำให้เลือดในกายของผู้กองสมศักดิ์เย็นเยือกเขาจำได้ทันทีว่าเป็นผมทรงเดียวกับของพิมพ์หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกฝังกลางหมู่บ้านสิ่งที่อยู่ใต้กองผ้าผืนนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมชายแปลกหน้าคนนี้ถึงมาอยู่ในบ้านยายมากลางดึกและกำลังทำอะไรกับสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับพิมพ์คำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัวของผู้กองสมศักดิ์เขารู้สึกได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้และความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะคลี่คลายคดีสะเทือนขวัญนี้แต่ในขณะที่เขากำลังจะขยับตัวเข้าไปใกล้กว่าเดิมเพื่อดูให้ชัดเจนขึ้นนั่นเองเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นด้านหลังเขาก็ทำให้เขาต้องหยุดนิ่งหัวใจของเขาแอ ทบจะหยุดเต้น เสียงฝีเท้านั้นไม่ได้ดังเอะอะโวยวายราวกับคนที่พยายามเดินให้เบาที่สุดแต่มันกลับยิ่งสร้างความประหม่าให้ผู้กองสมศักดิ์ได้มากกว่าเสียงนั้นหยุดลงห่างจากเขาไปเพียงไม่กี่ก้าวลมหายใจอุ่นๆรดต้นคอของผู้กองราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วจ้องมองมาผู้กองสมศักดิ์แข็งค้างไปชั่วขณะสมองของเขาสั่งการให้หันไปเผชิญหน้าแต่สัญชาตญาณกลับร้องเตือนให้ระมัดระวังเขาค่อยๆเอี้ยวตัวไปด้านข้างช้าๆสายตาพยายามมองไปทางด้านหลังโดยที่ยังคงจับจ้องไปที่บ้านยายมาและชายร่างใหญ่ที่ยังคงง่วนอยู่กับบางสิ่งบางอย่างใต้ตะเกียงภาพที่ปรากฏเบื้องหลังทำให้เขาตกตะลึงจนแทบจะควบคุมลมหายใจไม่ได้ยายมานั่นเองแต่เธอไม่ได้เดินมาอย่างปกติวิสัยเหมือนที่เคยเห็นยายมาในชุดนอนเก่าๆเดินเข้ามาจากความมืดมิดของสวนหลังบ้านมือหนึ่งถือตะเกียงเจ้าพายุที่ให้แสงสว่างจ้ากว่าตะเกียงในบ้านเล็กน้อยแต่อีกมือหนึ่ง กลับถือจอบ ใบหน้าของยายมาดูซีดเผือดกว่าปกติดวงตาเบิกโพลงจับจ้องมาที่ผู้กองสมศักดิ์ราวกับดวงตาของคนที่ถูกปลุกขึ้นมาจากความฝันอันน่ากลัวใบหน้าของเธอไร้อารมณ์ใดๆยากที่จะคาดเดาว่าเธอตกใจกลัวหรือโกรธ ผู้กอง เสียงของยายมาหาพร่าคล้ายเสียงกระซิบยามวิกาลมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ดึกดึกดื่นดื่นจ๊ะคำถามนั้นทำให้ผู้กองสมศักดิ์หวั่นใจเขารู้สึกว่าตนเองตกเป็นรองในสถานการณ์นี้ทันทีเขายืนขึ้นช้าๆพยายามทำเสียงให้ปกติที่สุดผมแค่มาตรวจตราความเรียบร้อยครับยายพอดีเห็นไฟบ้านยายยังเปิดอยู่ก็เลยแวะมาดูเขาพยายามเลี่ยงที่จะพูดถึงชายแปลกหน้าในบ้านเพราะไม่รู้ว่ายายมามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ยายมาเลิกคิ้วเล็กน้อยแสงไฟจากตะเกียงส่องสะท้อนในแววตาของเธอทำให้มันดูวาววับผิดปกติเธอกวาดสายตาไปที่หน้าต่างบ้านตัวเองชั่วครู่ก่อนจะกลับมามองผู้กองสมศักดิ์อีกครั้งไฟเปิดอยู่เหรอจ๊ะยายปิดหมดแล้วนะก่อนจะออกไปเดินยืดเส้นยืดสายที่สวนหลังบ้านน้ำเสียงของเธอเรียบเฉยแต่คำพูดนั้นกลับทำให้ผู้กองสมศักดิ์รู้สึกหนาวสะท้านถึงกระดูกสันหลัง ผู้กองสมศักดิ์หันกลับไปมองที่หน้าต่างบ้านอีกครั้งชายร่างใหญ่คนนั้นยังคงอยู่ที่เดิมแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นผู้กองสมศักดิ์สาบานได้ว่าเขาเห็นชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมามองทางหน้าต่างแววตาของเขาจ้องตรงมายังผู้กองสมศักดิ์อย่างเย็นชาเหมือนกับว่าเขารู้ตัวมาตลอดว่ามีใครแอบซุ่มดูอยู่และบนใบหน้าของชายคนนั้นก็ปรากฏรอยยิ้มบางๆรอยยิ้มที่ไม่ได้แสดงถึงความบันเทิงแต่กลับเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ยที่ทำให้เลือดของผู้กองสมศักดิ์เย็นลงไปถึงขั้วหัวใจและในจังหวะที่ผู้กองสมศักดิ์หันกลับไปมองยายมาอีกครั้งยายมาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเพียงไม่กี่ก้าวห่างจากใบหน้าของเขาจอบในมือของเธอถูกยกขึ้นมาเล็กน้อยปลายแหลมของมันชี้ลงดินและจากมุมที่เขายืนอยู่ผู้กองสมศักดิ์มองเห็นเงาสะท้อนจากใบหน้าของยายมาในคมจอบใบหน้าที่ดูว่างเปล่าและแฝงไปด้วยความมืดมิดบางอย่าง มันยังไม่จบหรอกนะ ผู้กองยายมาพูดขึ้นมาอีกครั้งน้ำเสียงของเธอไม่เหมือนเสียงของคนแก่แต่เป็นเสียงที่ทุ้มต่ำและแหลมคมคล้ายเสียงมีดที่ลับจนคมกริบความจริงที่เธอตาหามันซ่อนอยู่ในทุกตารางนิ้วของหมู่บ้านนี้และผู้ที่ถูกกล่าวหาอาจจะไม่ใช่ผู้กระทำผิดเสมอไปทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังขึ้นจากในบ้านของยายมาเสียงกรีดร้องที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมานผู้กองสมศักดิ์หันขวับไปทางต้นเสียงทันทีแสงไฟจากตะเกียงในบ้านดับลงพรึบทิ้งให้ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิทมีเพียงแสงจากตะเกียงของยายมาที่ยังคงส่องสว่างอยู่จ้าแต่มันกลับทำให้เงามืดรอบข้างยิ่งดูน่ากลัวเสียงกรีดร้องนั้นเงียบลงไปในทันทีราวกับถูกตัดขาดอย่างกระทันหันความเงียบที่ตามมานั้นน่าขนลุกยิ่งกว่าเสียงใดๆที่เคยได้ยินผู้กองสมศักดิ์หันกลับมาหายายมาแต่ยายมาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่วางทิ้งไว้บนพื้นดินพร้อมกับเงาจางๆที่เคลื่อนไหวหายลับไปในความมืดของสวนหลังบ้านทิ้งให้ผู้กองสมศักดิ์ยืนโดดเดี่ยวท่ามกลางความเงียบงันและความมืดมิดที่กำลังกลืนกินทุกสิ่งอย่างช้าๆและความจริงที่กำลังจะเปิดเผยตัวตนอย่างน่าสะพรึงกลัวความเงียบที่ตามมาหลังเสียงกรีดร้องนั้นหนักอึ้งและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆที่ผู้กองสมศักดิ์เคยได้ยินมันเป็นความเงียบที่กระชากลมหายใจและบีบคั้นหัวใจให้เต้นรัวจนเจ็บปวดในอกเขารีบก้าวเข้าไปยังประตูหน้าบ้านยายมาทันทีประตูไม้เก่าๆที่ไม่ได้ลงกลอนไว้สภาพบ้านที่มืดมิดไร้แสงไฟทำให้เขายิ่งระมัดระวังเป็นพิเศษมือขวาชักปืนพกคู่ใจออกมาจากซองขณะที่มือซ้ายเปิดไฟฉายพุ่งตรงเข้าไปในความมืดลำแสงสีขาวจากไฟฉายสาดส่องไปทั่วห้องโถงเก่าๆที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่สะสมมานานนับสิบปีฝุ่นหนาตือเกาะอยู่ทุกหนแห่งกลิ่นอับชื้นและกลิ่นควันไม้ยังคงคละคลุ้งในความมืดนั้นทุกเงาที่ทอดทับดูน่ากลัวและบิดเบี้ยวผู้กองสมศักดิ์ก้าวเท้าอย่างช้าๆแต่หนักแน่นสายตาของเขากวาดหาสิ่งผิดปกติทุกตารางนิ้วหัวใจยังคงเต้นระรัวราวกับกลองศึกเสียงฝีเท้าของตัวเองในความเงียบนั้นดังสะท้อนก้องจนน่าขนลุกเขาเดินตรงไปยังจุดที่เขามองเห็นชายร่างใหญ่คนนั้นเมื่อครู่กองผ้าสีเข้มที่เขาสังเกตเห็นยังคงอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อแสงไฟฉายส่องไปถึงผู้กองสมศักดิ์ก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจมันไม่ใช่กองผ้าธรรมดาแต่มันคือชุดเสื้อผ้าของพิมพ์ชุดที่พิมพ์สวมใส่ในวันสุดท้ายที่ชาวบ้านเห็นเธอและที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือใกล้ๆกับกองผ้าคือกรรไกรระคมกริบเล่มหนึ่งและเศษผมสีดำขลับจำนวนหนึ่งที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นซึ่งเขาจำได้อย่างไม่มีวันผิดเพี้ยนว่ามันคือเส้นผมของพิมพ์หญิงสาวผู้เป็นศพชายร่างใหญ่คนนั้นหายไปแล้วเหลือเพียงความว่างเปล่าและความเย็นเยือกที่ทิ้งไว้เขาตรวจสอบบริเวณรอบๆอย่างละเอียดไม่พบร่องรอยการต่อสู้ไม่มีหยดเลือดและที่สำคัญที่สุดคือไม่พบร่างของใครเลยทั้งชายแปลกหน้าและผู้ที่น่าจะกรีดร้องเมื่อครู่ราวกับว่าทุกสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินเป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดขึ้นในความมืดมิดนี้ขณะที่เขากำลังก้มลงพิจารณากองผมบนพื้นเสียงดังกรอบแกรบเบาๆก็ดังขึ้นจากใต้กระดานพื้นไม้เก่าๆผู้กองสมศักดิ์ชะงักค้างทันทีเขาหันไฟฉายส่องลงไปที่พื้นและพบว่ากระดานไม้แผ่นหนึ่งดูเหมือนจะถูกเลื่อยออกไปบางส่วนมีร่องรอยการงัดแงะที่ค่อนข้างใหม่แสงไฟส่องลอดลงไปใต้พื้นบ้านเผยให้เห็นความมืดมิดที่ลึกลงไปอีก ความสงสัยกัดกินหัวใจของผู้กองสมศักดิ์เขาค่อยๆใช้ปลายเท้าเขี่ยกระดานแผ่นนั้นออกอย่างระมัดระวังทันทีที่ช่องว่างเปิดออกกลิ่นฉุนกึกของดินชื้นๆและบางสิ่งบางอย่างที่เน่าเปื่อยก็โชยขึ้นมาปะทะจมูกอย่างรุนแรงจนแทบสำลักเขาใช้ไฟฉายส่องลงไปในช่องว่างนั้นภาพที่ปรากฏทำให้ผู้กองสมศักดิ์แทบจะทรุดลงไปกับพื้น สิ่งที่อยู่ใต้กระดานบ้านยายมาไม่ใช่เพียงแค่หลุมว่างเปล่าแต่เป็นหลุมขนาดใหญ่ที่ถูกขุดอย่างประณีตมีกองดินชื้นๆกองอยู่ข้างๆและที่ก้นหลุมนั้นเขาสาบานได้ว่าเห็นเงาตะคุ่มคล้ายโครงกระดูกมนุษย์ฝังอยู่ครึ่งหนึ่งและมีสิ่งของบางอย่างวางเรียงรายอยู่รอบๆราวกับเป็นพิธีกรรมโบราณแสงไฟฉายส่องไปที่วัตถุเหล่านั้นอย่างสั่นเทามันคือฟันซี่เล็กๆสีขาวซีดเส้นผมที่ถูกมัดรวมกันเป็นกำเล็กๆและที่น่าขนลุกที่สุดคือรูปปั้นดินเหนียวรูปคนหลายตัวที่ถูกปักไว้รอบๆโครงกระดูกเหล่านั้นโดยที่รูปปั้นเหล่านั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับชาวบ้านหลายๆคนในหมู่บ้านนี้แต่ละตัวถูกปักด้วยเข็มเล่มเล็กๆทะลุผ่านหัวใจเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆก็ดังขึ้นจากความมืดมิดด้านนอกบ้านเสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้ผู้กองสมศักดิ์สะดุ้งสุดตัวเขาหันขวับไปทางหน้าต่างอีกครั้งแสงจันทร์สาดส่องลงมาเผยให้เห็นเงามืดของร่างเล็กๆร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านยืนนิ่งราวกับรูปปั้นใบหน้าถูกบดบังด้วยความมืดแต่ผู้กองสมศักดิ์ก็มั่นใจว่านั่นคือยายมาและในมือของเธอเธอกำลังถือเข็มเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งจ้องมองมายังเขาด้วยรอยยิ้มอันเย็นเยือกรอยยิ้มที่ไม่ได้สื่อถึงความเมตตาแต่เต็มไปด้วยความลึกลับและความลับอันดำมืดที่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าหรือไม่ก็ถูกฝังกลบไปพร้อมกับความจริงที่โหดร้ายนี้ ผู้กองสมศักดิ์ยืนนิ่งราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินสายตาจับจ้องไปที่ยายมาผู้ซึ่งยืนยิ้มอยู่ภายใต้แสงจันทร์รอยยิ้มนั้นไม่ได้มีแม้แต่ความอบอุ่นของคนชราแต่กลับเป็นความเยียบเย็นที่กรีดแทงไปถึงขั้วหัวใจเข็มในมือของยายมาสะท้อนแสงจันทร์วาววับเหมือนกำลังบอกใบ้ถึงชะตากรรมอันโหดร้ายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้ากลิ่นดินและกลิ่นเน่าเหม็นที่โชยขึ้นมาจากใต้กระดานพื้นบ้านผสมปนเปกับความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจทำให้ผู้กองรู้สึกคลื่นไส้ไปหมดความจริงที่ว่าผู้หญิงชราคนนี้ผู้ที่เขาเคยเคารพนับถืออาจจะเป็นหัวใจของความมืดมิดทั้งหมดในหมู่บ้านนี้มันยากเกินกว่าจะยอมรับได้พบแล้วสินะผู้กองเสียงของยายมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้แผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบแต่เป็นเสียงที่ดังชัดเจนและก้องกังวานในความเงียบยามค่ำคืนความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนดินแห่งนี้ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวานซืนแต่มันสืบทอดกันมานานแสนนานตราบเท่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงต้องการความสงบสุขเธอยกมือที่มีเข็มขึ้นมาเล็กน้อยพลางจ้องมองมาที่ผู้กองสมศักดิ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนยากเกินกว่าจะเข้าใจพิมพ์เธอแค่เป็นเครื่องสังเวยรายล่าสุดเพื่อรักษาความสมดุลเพื่อป้องกันไม่ให้ความชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่กว่าเข้าครอบงำหมู่บ้านของเราผู้กองสมศักดิ์มองไปยังรูปปั้นดินเหนียวใต้พื้นบ้านอีกครั้งเข็มที่ปักทะลุรูปปั้นเหล่านั้นคือสัญลักษณ์ของการควบคุมการสังเวยหรือการลงทัณฑ์ความคิดทั้งหมดปั่นป่วนในหัวของเขานี่มันอะไรกันยายนี่มันเป็นพิธีกรรมบ้าๆอะไรกันแน่เขาตะโกนออกไป เสียงของเขาดังก้องไปทั่วความเงียบภายในบ้านยายมาหัวเราะเบาๆพิธีกรรมหรือ มันคือการป้องกันต่างหากผู้กอง การป้องกันจากคนที่ไม่สงสัยคนที่เราไม่คิดว่าจะทำร้ายใครได้ แต่ในความจริงแล้วพวกเขานั่นแหละคือหายนะที่แท้จริง ยายมาลดมือลงช้าๆแต่คราวนี้แทนที่จะชี้ไปที่ผู้กองเธอกลับชี้ไปยังเงาตะคุ่มที่อยู่ห่างออกไปทางด้านหลังผู้กองสมศักดิ์เล็กน้อยผู้กองรู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีเขาหันขวับกลับไปในทิศทางที่ยายมาชี้แสงไฟฉายสาดส่องกระทบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ววูบหนึ่งที่เขาเห็นใบหน้าซีดเซียวของชายร่างใหญ่ที่เขาเห็นเมื่อครู่ยืนอยู่ตรงนั้นถือจอบอันใหญ่ที่เปื้อนคราบดินและที่สำคัญบนใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวรอยยิ้มเดียวกับที่ผู้กองเห็นก่อนหน้านี้รอยยิ้มของฆาตกรตัวจริงชายคนนั้นพุ่งเข้าหาผู้กองสมศักดิ์อย่างไม่รอช้าจอบในมือแกว่งเข้าใส่อย่างรุนแรงผู้กองสมศักดิ์หลบได้ทันท่วงทีจอบเฉียดศีรษะเขาไปเพียงแค่ปลายผมพลังกระแทกจากจอบที่ฟาดลงบนพื้นไม้ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นเขารีบชักปืนขึ้นเตรียมยิงแต่ในขณะนั้นเองยายมาที่อยู่ด้านนอกก็เริ่มท่องบทสวดอะไรบางอย่างเป็นภาษาโบราณที่ไม่คุ้นหูเสียงนั้นฟังดูดุร้ายและทรงพลังมันทำให้ชายร่างใหญ่คนนั้นดูเหมือนจะได้รับพลังงานบางอย่างเพิ่มขึ้นเขากลับมาโจมตีอีกครั้งอย่างบ้าคลั่งผู้กองสมศักดิ์รู้ดีว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเขากำลังเผชิญหน้ากับทั้งความบ้าคลั่งของมนุษย์และความมืดมิดของบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินนั้นอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความลับที่ดำมืดและยิ่งใหญ่กว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ซ่อนงำไว้และอาจมีคนอีกมากมายที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอันหนัก หากลัวนี้ เสียงจอบดังฉาดตัดอากาศผู้กองสมศักดิ์เบี่ยงตัวหลบอย่างรวดเร็วปลายจอบฝังลึกเข้าไปในพื้นไม้กระดานที่เขาเคยยืนอยู่เพียงเสี้ยววินาทีแรงกระแทกส่งเศษไม้กระเด็นว่อนชายร่างใหญ่คนนั้นคำรามอย่างบ้าคลั่งดวงตาเบิกโพลงไร้แววตาเหมือนคนปกติผู้กองสมศักดิ์รู้ว่าการเผชิญหน้าตรงๆไม่ใช่ทางเลือกปืนพกในมือดูเล็กและไม่มั่นคงเมื่อเทียบกับพละกำลังอันดิบเถื่อนที่พุ่งเป้ามาที่เขาเสียงสวดของยายมาจากด้านนอกบ้านยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเชื้อเพลิงที่เติมไฟให้ชายผู้นี้โหมกระหน่ำด้วยแรงโจมตีที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยผู้กองสมศักดิ์กลิ้งหลบอีกครั้งแรงจอบที่พลาดเป้าไปกระแทกเข้ากับผนังห้องจนข้าวของกระจัดกระจายความเจ็บปวดแล่นแปลบที่หัวไหล่ที่ไปกระแทกกับพื้นเขากัดฟันแน่นพยายามหาช่องว่างที่จะตอบโต้ในจังหวะที่ชายร่างใหญ่คนนั้นกำลังเงื้อจอบขึ้นอีกครั้งแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างเล็กน้อยเผยให้เห็นใบหน้าของชายผู้นั้นอย่างชัดเจนใบหน้าที่ผู้กองสมศักดิ์เคยเห็นมาแล้วหลายครั้งในระหว่างการสอบสวนภาพที่ปรากฏทำให้เลือดในกายผู้กองสมศักดิ์เย็นเยือกเขาคือลุงบุญลูกชายผู้เงียบขรึมของผู้ใหญ่บ้านผู้ชายที่ชาวบ้านรู้จักในฐานะคนเรียบร้อยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครบุคคลที่ไม่มีใครสงสัยคำพูดของยายมาดังก้องอยู่ในหัวผู้กองสมศักดิ์ผงะถอยหลังไปชนกับกองดินที่อยู่ข้างหลุมใต้พื้นบ้านภาพหลุมศพรูปปั้นดินเหนียวที่มีเข็มปักและคำพูดของยายมาว่าพิมพ์เป็นแค่เครื่องสังเวชผุดขึ้นมาในความคิดเขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาแต่มันคือบางสิ่งที่เก่าแก่และดำมืดกว่านั้นมาก ในขณะที่ลุงบุญกำลังพุ่งเข้าใส่ผู้กองสมศักดิ์ได้ยินเสียงของยายมาแผ่วลงเสียงสวดมนต์หยุดชะงักร่างกายของเธอที่อยู่ด้านนอกหน้าต่างทรุดลงกับพื้นดวงตาที่เคยหลับพริ้มลืมขึ้นและจ้องมองมาที่ผู้กองสมศักดิ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความเจ็บปวดมือที่เคยกำเข็มแน่นบัดนี้คลายออกเข็มเล่มนั้นหล่นลงบนพื้นดินเบาๆทันใดนั้นลุงบุญก็หยุดชะงักร่างกายของเขาสั่นเทาอย่างรุนแรงดวงตาที่เคยว่างเปล่ากลับฉายแววความสับสนก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวสุดขีดเขาทรุดตัวลงไปกับพื้นมือทั้งสองข้างกุมหน้าอกแน่นดิ้นรนทุรนทุรายราวกับถูกอะไรบางอย่างบีบรัดใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความทรมานกลิ่นไม่แปลกๆโชยขึ้นมาจากร่างของเขาก่อนที่แสงไฟจากตะเกียงที่ยังคงสลัวอยู่ในห้องจะดับลงทิ้งให้ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิดอีกครั้งผู้กองสมศักดิ์ได้ยินเพียงเสียงสุดท้ายของลุงบุญที่เป็นเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงัดลงอย่างสมบูรณ์ผู้กองสมศักดิ์เปิดไฟฉายอีกครั้งลำแสงส่องไปที่ร่างของลุงบุญเขานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นใบหน้าซีดเซียวดวงตาเบิกโพลงค้างราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้ายอันยาวนานและที่น่าตกใจที่สุดคือบนหน้าอกของเขาปรากฏรอยไม่รูปร่างแปลกประหลาดราวกับสัญลักษณ์บางอย่าง เขาเป็นแค่ภาชนะผู้กองเสียงของยายมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ฟังดูอ่อนแรงและแตกสลายเขาไม่ใช่ฆาตกรที่แท้จริงฆาตกรตัวจริงคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ ผู้กองสมศักดิ์เดินออกไปนอกบ้านแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนร่างของยายมาที่นอนราบอยู่กับพื้นห่างออกไปไม่ไกลเข็มเล่มเล็กๆที่ยายมาเคยถืออยู่ยังคงวางอยู่บนพื้นดินสะท้อนแสงจันทร์วาววับหมู่บ้านแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นบนคำสาปเก่าแก่ยายมาหายใจรวยรินดวงตาของเธอมองไปยังรูปปั้นดินเหนียวใต้พื้นบ้านที่ถูกเปิดออกทุกๆรุ่นจะมีคนหนึ่งถูกเลือกให้ถูกใช้เพื่อรักษาสมดุลของพลังงานมืดมิดที่สถิตอยู่ใต้ผืนดินนี้ถ้าไม่ทำความมืดนั้นจะกลืนกินทุกคน พิงเธอเป็นคนที่พลังงานมืดเริ่มจะครอบงำจนควบคุมไม่ได้ยายจึงต้องให้ลุงบุญเป็นผู้ทำพิธีเพื่อสงบวิญญาณแห่งความมืดไม่ให้แผ่ขยายไปกว่านี้แล้วใครคือฆาตกรที่แท้จริงผู้กองสมศักดิ์ถามน้ำเสียงสั่นเทายายมาหลับตาลงช้าๆมันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งผู้กองมันคือหมู่บ้านแห่งนี้เองทุกคนที่รู้แต่ต้องเงียบเพื่อให้พวกเขายังมีชีวิตรอดต่อไปเสียงไซเรนของรถตำรวจคันอื่นๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแสงไฟวับวาบสาดส่องมาถึงยายมาพยายามจะยกมือขึ้นชี้ไปยังทิศทางของหมู่บ้านที่ดูเงียบสงบในความมืดมิดระวังผู้กองระวังคนที่ดูธรรมดาที่สุดคนที่คุณไม่เคยสงสัยพวกเขาคือส่วนหนึ่งของความมืดมิดนี้คำพูดของเธอขาดห้วงไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายร่างกายของยายมาแน่นิ่งลงมือที่เคยชี้ยังคงค้างตึงอยู่ในอากาศชี้ไปยังหัวใจของหมู่บ้านนั่นเอง ผู้กองสมศักดิ์ยืนนิ่งท่ามกลางแสงไฟที่สาดส่องเขาได้รับชัยชนะในคดีนี้ฆาตกรที่ฆ่าพิมพ์ถูกระบุว่าเป็นลุงบุญผู้ป่วยทางจิตที่ก่อเหตุสยองขวัญและยายมาผู้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดถูกพบเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายแต่ในใจของผู้กองสมศักดิ์เขารู้ดีว่าความจริงนั้นดำมืดกว่าที่ทุกคนคาดคิดนักหมู่บ้านแห่งนี้ยังคงซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวไว้ภายใต้ความเงียบสงบความลับที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นและฆาตกรตัวจริงบุคคลที่ไม่มีใครสงสัยนั้นแท้จริงแล้วอาจเป็นทั้งหมู่บ้านเป็นจิตวิญญาณของสถานที่หรือเป็นความมืดมิดที่ฝังรากลึกอยู่ในหัวใจของผู้คนที่จำต้องรักษาคำสาปนี้ไว้ชั่วกัปชั่วกัลป์และผู้กองสมศักดิ์ก็รู้ดีว่าบางครั้งความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือความจริงที่ถูกเลือกให้ถูกฝังกลบไปพร้อมกับความเงียบงันตลอดกาล